สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับ กับพ่อใหญ่อูมามิครับ ได้มากินนำกันมื้อนั้นไปกินนำเพิ่น มามื้อนี้มากินนำบ่าวท้าว เอาพาเพิ่นฉลองกันพี่น้อง ฉลองย่อยๆ 3 ล้านซับบ่าวท้าว มาพี่น้องมา เมนูเก่า เมนูที่เฮาจัดนำกันแต่กี้ครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง ครับ เอาพี่น้องว่าอยากเห็นว่าซั่น ผิดกันแล้วบ่ ยังพี่น้อง <laughs> มา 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 แซ่บๆ นำบ่าวท้าว เบิ่งแจ่วสูตรเพิ่นครับพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่ง คักกว่ามื้อนั้นเด้ โอ้
ปื๊ด ย่างเด้าแท้เลยพี่น้องมื้อนี้
เอ้า มา มา มา
ย่างเด้าแท้เลยมื้อนี้
พี่ ข้าวเหนียวเอาไว้พี่ พี่น้อง มันโต๊ะมันน้อย มาพี่น้องมา กินข้าวนำกันคือเก่า
เสี่ยวโต๊ะใหญ่ครับ
ฮักกันแพงกันคือเก่า
ยินดีนำเพิ่นครับพี่น้องครับ
มา ลงเลยนี่
เอา
ใส่สดๆ
เกิดมากินก็ต้องกินแล้วเนาะ กินอย่างเดียวนะครับมื้อนี้ครับ
โอ้ย พุ้นน่ะ 30 กีบ เอา เว้านัวหัวม่วนกันไปครับพี่น้องมื้อนี้
แซ่บๆ ครับ
ปาด พุ้นน่ะ
ย่างเด้าแท้เลยมื้อนี้ <laughs> ให้หน่อยครับ แซ่บๆ ครับ สวัสดีครับ มานาเพิ่นครับ มาเยี่ยมยามถามข่าวครับพี่น้องครับ ใช่ละซ้อน โอ้ พี่ซ้อนนี่พี่ สดครับ สด สดน้ำ โอ้ ได้การเลยนี่ ขมกันอยู่
มาผักใส่
ขมกันอยู่
เอามาจวดนำ ผู้หนึ่งเว้า ผู้หนึ่งกิน
แซ่บครับ เอ้ย พี่น้องครับ อ้าว สดกันเลยบัด
เอา
เอา <laughs> แย่งกันพี่น้องครับ แย่งกัน แย่งกัน เพื่อเดียวกัน แย่งกันครับ นะ
ขมคักคือเก่า สดเอาดอก ผักตังโอ
เนี่ย ทางเดือด
ต้นนี้ก็ได้ มาดูแท้ ใส่สดเอาพี่น้อง นี่ครับ นี่
มาให้อีก เออ พี่น้องครับ ยอดมะระ งาม เอายังไงครับ
ลองเบิ่ง
ครับ
ช่วงเปิดเทอมบ่ได้มานำกันพี่น้อง พี่น้องก็ว่า <laughs> ผิดกันละบ่ว่าซั่น
<laughs> ยากเนาะ
ยัง พี่น้อง ยังอยู่นำกันคือเก่า
ยากพี่น้อง มันยาก พอดีเนาะ ครับ
พอดี บ่หยาบ
แม่น บ่หยาบ บ่หยาบ
บ่เหนียว 30 กีบเป็นหยังมันจังคัก
ให้น้ำตับ ครับ เว้ย
นี่บ่
นี่
เจ้าว่าเจ้าบ่กินเนาะ
นี่ก่อนก็ได้ ผู้เพิ่นมักตับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นมักตับนี่ เออ โลดครับ ยกให้เพิ่นโลด
มักเติบอยู่
เอ้า เนี่ย เฮ้ย นี่พี่น้องครับ ยามมันค่ำเข้ากันซะก่อนนะ สองคนพ้อกันเป็นแนวใดครับ
มักตับกับสามสิบกีบอีกแล้ว
มะระอยู่คือเก่าครับ
อยู่คือเก่า มีบ่ผักตังอูหั่น ลองมึงเด้อ แซ่บเด้
เนาะ ผักหยังนี่
ผักตั้งอู ชื่อว่าตั้งอู
น่าใส่อีกหน่อยบัดนี้นะ
ผักพื้นบ้านเฮาเด้อ กินกับลาบกับก้อย แซ่บเด้
ออกหอมๆ เนาะ
แม่น ออกสีเปรี้ยวๆ จักหน่อย นี่แหละ
รสชาติคือเก่าเลย
ห่วย มันก็ขมคือเก่าเลยเนาะ ซ่างเว้าเนาะเจ้า
คือเก่า คือเก่า นี่คือเก่าพี่น้อง
มันคือเข้าไปลึกแท้นะ
อ๋อ
เอายากเว้ย ขมไป หกไป นี่นะพี่น้อง นี่
พี่น้องบ่ได้เห็นสูตรปรุงแจ่วไปเลยพี่น้อง นะครับ ขมอีหลีพี่น้อง <laughs> ขมอีหลี โอ้ย งามพี่น้อง ผักมัน สวนเพิ่น ผักสวนเพิ่น งาม
เอาได้อยู่ใกล้ห้องน้ำมันงามโลด <laughs> สร้างว่า เบิ่ง
เอาเนี่ย เอา โอ้ เสี่ยงไว้เอ้ย
บ่ได้เสี่ยงอัน ฮะ มันสิเห็น มันเห็นเลือด มันเห็นเลือด
เสี่ยงไว้เอ้ย เพิ่นมักตับพี่น้องครับ
บ่ได้ขมๆ นำกันกะโดนเนาะพี่น้องเนาะ หึงๆ ก็มาพ้อกัน
แม่นครับ ปิดเทอม
แต่กี้พ้อกันดู๋เด้ เพราะว่าว่างตรงกัน คู่มื้อนี้โห คือว่าเนาะ อิหยังเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนไปหลายๆ อย่าง งานมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ภารกิจมันหลายพี่น้องครับ แต่มื้อข้าวเที่ยงบ่พ้อกันนำมื้อ
เบิ่งดูต้ม
พอดี พอดี พอดี
พอดีบ่
เออ ส่ำนี่ล่ะ สูตรนี่ล่ะ ได้การเลย
ส่ำหลาย
บ่ยากพี่น้อง พอดีครับ สูตรนี้ครับ เพิ่นเฮ็ดสู่กินนี่ ได้การเลย
คันไทนามัน เอาคักๆ เบิ่ง พี่น้องว่าโดนๆ จั่งมาพ้อกัน
พ้อกันต้องมีฮาโลดนะ นี่ฟังนี่ นี่ครับ
ยัง
ตับนี่ นี่ยังนี่
ใส่ เอ้า มา มา มา
เพิ่น พี่น้อง
บังๆ ไว้ก่อน <laughs> เห็นคักก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
กินคือเก่าล่ะ
เออ
ม่วมรอบแล้วครับ
เอา เพิ่นบ่กินตับ ไปวางไว้เพิ่น เอา มักต้มเนาะเจ้า
ซดน้ำโลด ไปหาบ่วงใหญ่ๆ ไว้อยู่ บ่วงใหญ่ๆ
เอาจวงโลด
<laughs>
จวงโลดเนาะพี่น้อง
ซดน้ำโลด ได้การพี่น้อง ครับ โลด ที่หอมบ้านเฮากับยอดงาม ที่เฮา ที่ลาวเฮา
เอิ้นบ่คือกัน บางหม่องก็ผักชี
ผักชี
บางหม่องอันหอมชีก็เอิ้นหอมเสริมนะ เขาเจ้าเอิ้นว่า
เนี่ย งามๆ ปลอดสารพี่น้องครับ ผักบ้านเฮา ปลูกเองกินเอง ซดน้ำ ซดน้ำ
มักซดเนาะเจ้า
มาเลย
แซ่บแม่นบ่
อยากเห็นบาดลุกขึ้นบ่พี่น้อง ลุกขึ้นย่างเดานำแฮงเนี่ย
หงายหลังเนาะ เจ้านั่งก้มเนาะ เจ้านั่งก้มเนาะ
มันคนนั่นนี่เนาะ ลักษณะจังซี่เนาะ บ่ได้ยืด
บ่ยืดครับ
เออ
แต่กี้เพิ่นสูงอยู่พี่น้อง คุมื้อนี้ก่อมลงก่อมลงแล้ว
เฒ่าแล้วเนาะ เนาะ เฮ็ดเวียกหลาย
สังขาราเพิ่นว่า
ไปเลย เนี่ย เอามา
นุ่มดีอยู่
นุ่มเนาะ การสูตร การ
สูตรสำลาพี่น้อง
การ
บ่เหนียวเลย
สวนยอดผักสวนเพิ่นพี่น้อง ยอดนี่ อ้อมเส้นนกหนูปูปีไม่ได้กันเนาะ
คืออยู่
นี่นะ อ้อมบ้านเฮา
ผักไทยก็มีแต่ยอด ทีมงานแต่กี้มันก็ <coughs> ไปมีครอบมีครัวเบิดแล้ว
เออ ธรรมดาละ
บ่ได้จัดนำกันนะพี่น้อง คือว่าเนาะ
ไปเติบโต อยู่นำเพิ่นครับพี่น้องครับ แต่ละคนก็ได้ อยู่นำกันเนาะ แต่ละคนก็ไปเติบโต
เอามันหมดเลย
เฮ็ดเบิดก่อนเพิ่นนะครับ นี่ ให้ก่อนนี่ นี่
เอา 30 กีบนี่ เต็มที่เลยมื้อนี้
เออ ยาว เนี่ย เอานี่
เนี่ย เจ้าบ่กินซะบ่
รายการอยู่เลย รายการครับ
ในการแล้วเนาะ แนวมันแซ่บ
เป็นผักอะไรพี่น้อง
ซดเอาเนี่ย
นกเขาเราขันดีตัว
ขันดีเด้อนกเขา บางเทื่อไปเกี่ยวหญ้าลาวก็เอาไปห้อยไว้
วัยรุ่น
วัยรุ่นนกเขา
วัยรุ่นเลี้ยงนกเขาพี่น้อง ลาวก็มักเด้เนาะ ลาวก็ได้เนาะ พอดี โอเค นี่ล่ะ รายการ ผู้เฒ่าต้องหากินแนวนุ่มๆ พี่น้องเนาะ นุ่มบ่หยาบเด้อ รายการครับ
ข้อยก็ว่าข้อยเฒ่าคือกัน กินเผ็ดไปเนี่ยส่ำหนึ่ง
ไปไหน
อ้ายน้องเพิ่นออกมาลัดกัน
<laughs>
นี่ว่า
เออ
เนี่ยตัวข้อยเฒ่า
ไหน นี่บ่
พอคือกัน สำลาเด้
นี่บ่ เบิ่ง
โอ้ย ตัวไหน โอ้ย เน้นๆ โลด
เนาะ
อ้อมแอ้มนำกันนะพี่น้อง บ่ได้ไปไส
เอ้า ผักกะเดาตัวนี้
เออ
มา คือมันผักกะเดาตัวนี้ นี่วะเนี่ย
ผมแต่ผักใส่กับพวกนี้แล้ว
ผมมีดีพี่น้อง ผักกะเดา
ฝูงแมงตำนี่ก็มักขนาดเลย
ออกไปจักหน่อยนะ
ปลาเขาเลย
ฮะ
ปลาเขาเลย เล็งทั้งพี้เลย คันแทนามัน
พอดีพี่น้องครับ ต้องให้เพิ่นเซ็ตสู่กินครับพี่น้องครับ ล้วนกันก่อน ล้วนพอตำหนึ่งนี่บ่
ข้าง คือปรุงเรียบร้อย เอามาปรุงลงเลย แล้วก็เอาเนื้อใส่
ครับ พอดีพี่น้องครับ
มันพอดี
พอดี พอดี เออ บ่เหนียว
บ่เหนียวสูตรนี้ สำลาเลย เอามันเบิด
เอาเจ้า เออ นี่ ข้างหน้า
เอาไหม
น้องมาหาแล้ว เอานี่ดิ
<laughs>
น้องมาหา
บ่ไปเล่นนำมัน อย่าเล่นนำมัน คันเล่นนำมันมันก็นี่แหละ
ดื้อกันเขาข่อยเนาะ
แท้ ไปแล้ว
หางลองไหม
เออ ผักกะเดาต้นมะขมครับ
ขม บาดเบิ่งยังว่าลุกขึ้นได้พี่น้องเด้อ เบิ่งยังว่าลุกขึ้นนะ ย่างเด้าโลดนะ ลุกขึ้น
ขมครับ
เออ บาดแจ่วขมครับ เอา นี่นี่
เอา ช่วยกัน
ให้เจ้านี่นะตัวนั้น
บ่แล้ว
นี่ครับ
เหิงๆ มากินนำกันเนาะ
เออ คือเก่าหั่นล่ะ แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ แนวกินอยู่นำผู้มักพี่น้อง
มันขมบัด ขมปลายเพิ่นว่า โอ้ โอ้ย
หมากันนี่แหละ
ไปสูนขากล้องเขาเลย <laughs> หมาน้อยหมุนเข้ามาพี่น้อง
ไปกันกัน ไปพักนี่ เอา เนี่ยเจ้า เอา พักเต็มที่เลย
ถิ่มไปข้างๆ ให้เพิ่นนะ
ฮะ
ไปข้างๆ ให้หมาน้อย
พี่ พี่ เอาพี่
จับไป จับไป เอา ไป
ไป ไป
ออกไป
พี่ พี่
เออ โอ้ย กินบ่ทันแล้วเลยเด้อ หมาน้อยน้องสาวเพิ่นเอามาใหม่พี่น้อง
เอา จ้ำแจ่วจักบาทให้ซะบ่
เอาใส่ละ ให้มันดูแลมันเจ้า
จ้ำแจ่วกันบาท
เพิ่นบ่ค่อยหยำ 30 กีบพี่น้อง
แข้วบ่ดีเนาะ
เพิ่นว่ามันเหนียวว่าซั่น บ่าวเฒ่าก็กัดเลยแล้ว
แข้วดีก็ดันไป
แล้วมันเรียกว่าบ่นข่อยพี่
เอาอีกแล้ว เอาเลยพี่ ไปพี่ เอา เอาไป
โน่นไป
เอา บ่เห็น
บ่เห็น
เอา
ล่าสุดหยอกหมาแล้วบัดนี้ โอ้ย
พวกโซยละบาดนี่ พวกโซยละบาด เอา
มันลอยมาจังเลย เอาแม่น
ให้เจ้า เอาเจ้าสอง ข่อยหนึ่ง เอา ครับ แซ่บพี่น้อง
ครับ
เอา
เอาให้มันกินนะ
เอา
มันกินบ่ล่ะเขา
กิน เอา
หิวข้าวว่ะ
เนี่ย บ่เท่าใดล่ะ เอา
อันนี้พอดี
นี่ไง
คันแทนามัน
เอา
คักแล้ว
เผ็ดแล้วเนาะ โอ้ พี่น้อง
เป็นไง
สมเอิ้นมากินดี
เผ็ดบ่ แปนเลย แปนเติร์ดเลย เอ้า โดนๆ พ้อกันเนาะ
โดนๆ พ้อกัน
เทิงแซ่บเทิงม่วนไปซั่นตั๊ว
ครับผมครับ
นะครับ ผู้หนึ่งเว้า ผู้หนึ่งกิน <laughs> ผู้หนึ่งมักสุก ผู้หนึ่งมักดิบ เอ้า ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง อยู่นำกันคือเก่านะครับ กับพ่อใหญ่อูมามินะครับ ก็ฝากพี่ตอนน้องนะครับ บ่ว่าสิเป็นทางอูมามิออฟฟิเชียลนะครับ ช่องทางเพิ่นนะครับ แล้วก็
ครับผม
บ่าวท้าวนะครับ Hagna Channel นะครับ ฉลองกันน้อยๆ 3 ล้านซับบ่าวท้าว ทางช่องยูทูบ
บ่น้อยครับขนาดนั้น
ขอบคุณพี่น้องนะครับขอบคุณพี่น้องทุกๆ
ครับผม
ท่านนะครับที่ติดตามรับชมเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เอา ฝากพี่น้องคือเก่านะครับ
ครับ
มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ